สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชีวิตนอกจอจอยรินลณีติดดินกินอยู่ง่ายมาก เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวชื่อดังจอยรินลณีศรีเพ็ญโดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้วมามากมายซึ่งสาวจอยนับว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนดังที่ใช้ชีวิตติดดินและเธอเผยชีวิตสบายๆแบบเรียบง่ายให้เห็นอยู่บ่อยครั้งในโซเชียลเช่น TikTok จอยรินลณีอย่างเช่นตอนที่เจ้าตัวลุกขึ้นมาโชว์เสน่ห์ปลายจวักก็คือการนำเอาใบไม้และพืชผักสวนครัวที่ปลูกอยู่ในรั้วบ้านอาทิใบหม่อนใบแครอทใบชะพลูผักบุ้งใบมันเทศพริกกระเหรี่ยงพริกขี้หนูและกล้วยดิบมาทำการชุบแป้งทอดเพื่อกินกับน้ำจิ้มสุดเด็ดพร้อมกับเขียนแคปชั่นบรรยายว่าเก็บใบไม้รอบบ้านมาชุบแป้งทอดว้าวมากซึ่งอันนี้จอยรินลณีลงมือทำด้วยตัวเองทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบโดยแฟนคลับหลายคนก็ยังอดไม่ได้เช่นกันที่จะชื่นชมไลฟ์สไตล์สุดเรียบง่ายของนางเอกคนโปรดและว้าวกับฝีมือการทำอาหารฉบับจอยรินลณีอีกด้วยและต้องบอกเลยว่าจอยรินลณีนั้นตั้งแต่อยู่ในวงการมาเป็นคนไม่มีข่าวฉาวเลยโดยเจ้าตัวบอกว่าเป็นคนไม่ค่อยเสพสื่อเลยไม่รู้ว่าตัวเองมีข่าวอะไรบ้างคือเราไม่ใช่คนจุกจิกเลยไม่มีใครเมาส์อะไรให้ฟังเท่าไหร่แม้กระทั่งเพื่อนที่จะรู้ว่าเราเป็นคนไม่ค่อยพูดและถ้าเมาส์อะไรกับจอยก็จะไม่สนุกเป็นคนฟังอย่างเดียวต่อให้เรารู้เราก็ไม่ใช่คนที่ชอบพูดบางอย่างที่เพื่อนเราถามว่าคนนั้นเลิกกันคนนี้เลิกกันเราก็จะเป็นคนเมาส์ไม่สนุกซึ่งบางทีเรารู้แต่ก็บอกไม่ให้พูดเราก็ไม่พูดเรียกว่าเราไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเรียกว่าเจ้าตัวนั้นเป็นนางเอกน้ำดีไม่แปลกใจว่าทำไมถึงมีแต่คนรักเธอกันอย่างมากมายครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ